สบายดีเมื่อนิสิพาทุกคนมาเห็ดหมูห่อสาลาเนาะสดไมิที่เห็ด <_ an> เฮ็ดแนวไดไปเบิ่งกันเลยทาอิดมาเริ่มเห็ดน้าแจวก่อนเนาะในถ้วยน,นี้จะแมนน้ำน้ําดื่มสองบวงแกงเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ใส่น้ําตาลลงไปสองบวงแกงหลังจากใส่น้ําตาลแล้วอันนี้เป็นน้ำส้มสายซูหนึ่งบวงแกง หลังจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำเนาะหนึ่งบวงแกงหลังจากนั้นก็ใส่เกลือเครื่องบวงกาแฟเนาะแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากนั้นก็เอาไปข้างไฟเนาะนคนจนน้ำตาลละลายหรือว่าถ้าเฮ็ดหน่อยแบบนี้เอาเข้าไมโครเวฟก็ได้เนาะเอาเข้าไมโครเวฟป,ประมาณหนึ่งนาทีน้ำตาลมันก็จะละลายหมดแหละ หลังจากนํามาเบิงกันอีกบานหนึ่งเนาะหลังจากที่ออกจากไมโครเวฟแล้วเนาะก็ใส่กระเทียมสับลงไปหนึ่งบวงแกงแล้วก็ใส่นมักเพชรมักเพชรนี่ตามใจเลยเด้อผายมักหน่อยมักลายแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ถือว่าแล้วเนาะเจว ต่อไปก็มาเกี่ยมปรุงอหมูเนาะเมื่อนี้จะใส่หมูบดเคองกิโลแล้วก็ใส่กุ้งซับลงไปหนึ่งขีดเพราะว่าอันหมูบดหั่นมันบบมีมันหลายค่อยก็เลยต้องได้ป่นกุ้งลงไปเนาะแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งสาลีสองบวงแกงกระเทียมซับสามบวงแกงค่อยมักใส่กระเทียมซับหลายๆเพื่อว่าดับคาวกุ้งเนาะ หลังจากนั้นก็พริกไทยดำหนึ่งบวงกาแฟแล้วก็น้ำตาลตัดรสชาติหนึ่งบวงกาแฟน้ำมันงาหนึ่งบวงแกงหลังจากนั้นก็ใส่น้ำซีอิวเนาะสามบวงแกงน้ำซีอิวนี่จะใส่ลายหน่อยหนึ่งเพราะเพราะว่าทั้งหมูบดทั้งกุ้งรวมกันก็เป็นหกขีดแล้วเนาะ ต้องใส่ลายในหนึ่งหลังจากน้ำซีอิ๊วแล้วเราก็ใส่ซอสหอยนางรมเนาะสองบวงแกงหลังจากนั้นก็นวดให้ส่วนผสมเข้ากันเนาะจะนวดอยู่ประมาณอ่าสิบนาทีเพราะว่าอยากนวดให้อันหมูมันเด้งแน่นะหลังจากนั้นก็ใส่หัวกระรดซับเป็นตอนน้อยๆเนาะประมาณ หนึ่งถ้วยกลางลงไปแล้วก็นวดต่ออีกประมาณหานาทีเนาะหลังจากนวดแล้วก็อานเอาอันแรปอาหารมาปอกไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นประมาณหนึ่งสูงเนาะหลังจากนั้นมาเบิ้งวิธีการห่อกันเลยวิธีห่อเนี่เขาจะเอาเบื้องทางอันเรียบเนาะลงลุมเนาะแล้วก็เอาเบื้อง ด้านซาซานีขึ้นถึงแล้วเราก็เอาหมูตักหมูลงไปประมาณกะว่าประมาณสามบวงพุนพุนเนาะหลังจากนั้นก็คอยม้วนเนาะม้วนเข้าไปแล้วก็ดึงเข้าให้มันแน่นๆเนาะหลังจากนั้นก็ม้วนต่อไปอีกจนเกือบจะสุดปลายมันเนาะ เราจะเอาเนิ้วมือนี่นะแตะแตะน้ำแล้วก็มาทาบอนปลายสาลายหันเพื่อจะให้อันสาลายมันติดกันเนาะก็ม้วนต่อไปจนสุดเลยเนาะหลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งเนาะใส้เวลานึ่งอยู่ประมาณ30นาทีเนาะหรือจนกว่าหมูสุกเนาะ วิธีเซ็กเบิงววาาสุกแล้วบอหรือหันให้เอาไม้ไปลายแหลมจิ้มลงไปถ้าโบเห็นซีนติดขึ้นมาก็ถือว่าสุกแล้วเนาะหลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาตัดเป็นอตอนพอดีคำเนาะแล้วก็เอากระเทียมเจียวห้อยทั้งหน้ามันแล้วก็เสิร์ฟได้เลย